เกมขุมทรัพย์แห่ง เอสเทค นะทุกคนหรือว่าเกมสาวถ้ำนั่นเอง ชนะรางวัลด้วยวายกำลังมาและตัวคูณที่เพิ่มสูงขึ้น มามาเริ่มกันเลย วันนี้มาดามจะใช้สูตรนะทุกคน สูตรนี้ที่มาดามแบบว่าใช้มาหลายๆคลิปหลายๆรอบเลยก็คือ การซื้อฟีเจอร์ล้างหน้าสล็อตนะทุกคน ซื้อไปเลยห้าครั้ง เพื่อความปังและโบนัสเข้าแบบวินวิน <laughs> ไปจ้า เบ็ดวันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งบาทสิบหมุนไป ทุนสามร้อยนะนะทุกคนแต่ว่าเราต้องเอากลับไปมากกว่านั้น <laughs> เรามาดามมีความมั่นใจเชื่อใจในเกมลูกรักมากพอ <laughs> เล่นเกมไหนมาก็รู้สึกว่าผิดหวังนั่งน้ำตาลินไปก็เยอะนะทุกคน แต่ว่าเกมนี้ก็คือสาวถ้ำไม่ทำให้ช้ำใจ นี่เห็นบอเข้าเรื่อยๆนี่ เลิศ นี่ เล่นมาก็ได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลย เป็ดหนึ่งบาทนะทุกคน แต่ว่าอัตราการคูณมันสูงมากเลย เออ ชอบชอบ นี่ ไหลไปเลย ไหลไปเลย เออ แบบนี้แหละ เอาอีก นั่นแหละ วาซ่านมาแล้ว มาแล้วบัดนี้ อุ้ย จะได้ scatter อีกไหมอะ อยากได้ scatter อะมันจะได้แบบว่าหมุนฟรีให้เราอย่างเงี้ย <laughs> นี่ไหลไปยาวๆจ้ะ โอ้ย รู้สึกว่ามีความสุขในการเล่นเกมลูกรัก อุ้ย ลุ้นลุ้น มาไหม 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 ช่องสุดท้ายมาไหม ขอเถอะ สาธุ อู้ อย่างนี้แหละ ปรบมือ ปรบมือ โอ้โห เอาดิ เอาดิ อู้ ทุกคน อู้ อุ้ย ทุกคนเลิศมาก โอ้ย สาวทำ สาวทำแบบให้ตลอดเลยอะ คาราวะ คาราวะแล้ว เลิศ หมุนฟรีไปเลยจ้า ขอกำไรวันนี้ขอกำไรแบบว่าปังๆไปเลยนะลูก <laughs> นี่ ไปต่อไปต่อ ยาวๆไปนี่คูณสิบหก อู้ว้าว เย้ได้เงินรางวัลรวมยี่สิบหกบาท <laughs> เลิศว่ะชอบชอบ นี่ทุกคนแบบยั่วมาก เออสำหรับใครที่สนใจเล่นนะ กดดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะทุกคน นี่แตกแล้ว อีกแล้ว นี่ได้เงินรางวัลก้อนโต ใครสนใจเล่นนะ คลิกลิงก์เข้าไปเล่นได้เลยนะทุกคน ตอนนี้มีกิจกรรมดีๆแบบเพียบมาก แจกวอลปัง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 ไปเลยจ้า อีกสองครั้งเป็นไง เลิศเปอร์ นี่ได้สี่ร้อยแล้ว นี่ อู้ไหล ไหลดีจังเลยอะ บางเกมนะทุกคนซื้อฟรี ซื้อฟีเจอร์บางครั้งแบบว่ายังไม่เข้าเลยอะ <laughs> แต่เกมนี้แบบว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ไปกันต่อจ้ะ เบ็ดที่สิบบาท <laughs> อู้ นี่ อู้ทุกคนจะได้หนึ่งพันแล้ว ว้าว นี่บอกแล้วไม่ทำให้ผิดหวัง การเล่นสล็อตนะทุกคนอยู่ที่ความพอใจเรา ถ้าเรามีแบบว่า เออ อยากไปต่อเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีทุนนะ ก็ลองเสี่ยงดู เพราะว่าทุกการเล่นก็คือมีความเสี่ยง เหมือนมาดามเนี่ยมาดามเสี่ยงทุกรอบ วันนี้ วันนี้มาดามไม่อยากเสี่ยงเยอะ มาดามก็คือเล่นเล่นทุนน้อยๆ หลายๆเกมเลย ก็มีทั้งได้บ้างหมดบ้างนะทุกคน นี่แหละก็เลยมาขอ มาขอเล่นสาวถ้ำต่อ ไปต่อทุกคน ซื้อฟีเจอร์ไปเลย มันต้องเข้าแบบแตกแบบเยอะๆแน่เลยอะถ้า bet ห้าสิบแล้วนะ ปกติเกมนี้ถ้า bet ห้าสิบคือ มันสิร้อนแตกเลยนะ นี่แบบนี้เห็นบ่ นี่ได้หนึ่งพันแล้ว ว้าวได้พันแปด เอาอีกกี่รอบดีนะ นี่ เลิศเวอร์ลูก เออ นี่ พันแปดสิบแล้วทุกคน อุ้ยมันไหล อู้ได้สองพันแล้ว อุ้ย ได้กำไรเยอะแล้วด้วยนี่ เล่นอีกสักนิดละกัน โอ้ทุกคนได้สี่พันแล้ว ตะโกนดังไม่ได้นะทุกคน ยันแม่ห้องดานะ นี่เลิศเวอร์ โอ้โห โอ้โหทุกคนได้หกพันแล้ว โอ้โหโอ้แปดพัน อ้าว เอามือป้องปากเลยเนี่ย อุ้ยทุกคนมันต้องถึงหมื่นแล้วแหละ จังหวะนี้ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ว่า อีกสามครั้งเนี่ยมาดามมาดามจะจะพอละเพราะว่ามาดามรู้สึกว่าพอใจแล้ว ได้ขนาดนี้คือเลิศแล้วนะ อุ้ยอีกครั้งหนึ่งแต่เก้าพันได้ไหมอู้ อุ้ยได้จริงด้วยสมพรปาก เอา คน อู้ทุกคนได้เก้าพันห้า อู้ เลิศเลิศมาดามขอตัวไปถอนก่อนนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าลูกรักไม่เคยทำให้ผิดหวังสาวทำจุ๊บจุ๊บ